สวัสดีครับ วันนี้ผมก็เอาเจ้าตัว EM5 มาชาร์จแบตสักหน่อยนะครับ หลังจากใช้งานมันอย่างหนักหน่วง แบตเตอรี่ของมันนะครับ มันมีอยู่ 5 ก้อนที่มันโชว์ในจอ LED นะครับ มันจะใช้งานได้ประมาณ 60 กิโลนะครับ ผมก็ได้ใช้งานไปหมดแล้ว ครับ จากนี้เรามาชาร์จกันดีกว่า ก็มาเปิดตรงซิลิโคนพลาสติกตรงนี้ครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ เสียบให้ลึกๆแน่นๆนะครับ โอเค พอเราคิดว่ามันแน่นแล้ว เราก็ทำการเสียบปลั๊กนะครับ สถานะมันก็โชว์ว่าไฟสีแดงนะครับกำลังชาร์จอยู่ แล้วก็ power พัดลมมันก็หมุน ถ้าชาร์จเสร็จมันจะเป็นสีเขียวเหมือนเมื่อกี้นะครับ ชาร์จเสร็จแล้วเราก็ดึงออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับปิดให้เรียบร้อยนะครับ กันน้ำเข้านะครับ ยกนะครับ หนักอยู่นะครับเพื่อนๆเรายกไปนะครับ เข้า เรายกไปเข้าแท่นเสียบของมันนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอเข้าแท่นเสียบนะครับ เอ๊ะ อ๋อ มันติดสายนะครับ เอาสายออกนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาที่ เสียบ นะครับ เสียบ ให้แน่นนะครับ เสียบปลั๊กทำงานนะครับ แล้วเปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ปิดเบาะนะครับ พับเบาะลงครับ แล้วก็ลองเปิดดูนะครับ ว่ามันเต็มหรือเปล่า เนี่ยแหละครับ หน้าจอ LED ที่มันโชว์ว่ามันมีแบต 5 ก้อนนะครับ จุดเด่นของมันนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันมีช่องเสียบ USB ให้นะครับสำหรับ ชาร์จแบตมือถือนะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้ผมเทสแล้วนะครับ ลองดูครับ ลองดูเสียบกัน โอเค ใช้งานได้จริงครับสำหรับฉุกเฉินเนี่ยมันสามารถชาร์จได้จริงนะครับ ชาร์จไปขับไปได้เลยนะครับ ในยามฉุกเฉิน เห็นไหมครับ ข้อดีของมันมีหลายอย่างเลยจักรยานไฟฟ้าคันนี้นะครับ พอชาร์จเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดึงปลั๊กออก นะครับ แล้วก็ปิด ฝานะครับ ฝานี้มันกันน้ำได้นะครับ ครับ ต่อมานะครับเรามาดูแรงบิดกันนะครับ ว่ามันทำงานได้ความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ ดูกันนะครับ อันนี้ผมเร่งสุดๆเลยนะครับ มันอยู่ที่ 36 นะครับ 36 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถือว่าเร็วอยู่พอสมควรนะครับสำหรับวิ่งในระยะสั้นๆนะครับ ในหมู่บ้านในซอยเล็กๆอะไรเงี้ยมันเร็วอยู่นะครับ เรามาดูของแถมกันดีกว่าครับเพื่อนๆเขาแถมหมวกกันน็อกครึ่งใบนะครับ แล้วก็ ชุดอุปกรณ์ ซ่อมนะครับ พวกไขควง พวกนี้นะครับเขาให้มาเป็นเซตเลยนะครับ เซตบล็อกเลยนะครับถือว่าโอเค ผมจะ ลงลิงก์ไว้ให้ที่ description นะครับเพื่อนๆลองเอาไป ศึกษาดูนะครับว่าชอบหรือเปล่า ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องบ้านปลายสวนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ